เอาวันนี้ผมขอชวนมาเด้อแม่นพี่น้องให้พ่อแม่ทำบุญพ่อเนี่ยไปเด้อละแม่นเป็นทุนเป็นทุนละยามไก่ไล่ห้างเป็นหนทางเส้นทายเส้นทายละมาเกิดละวันสองมานุนเฮาต่างมุงต่างมองในองค์ราศีอ่านภาวนาท่านศีลท่านศีลยาไก่ไล่ห่างพากันทานละพากันสร้างการท่านละเด้อพากันสร้างก็เป็นหนทางพ่อได้บอกฟังอีกเด้อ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 ตามแต่ยังได้ละแม่นละอยากได้อยากได้ไก่ร่างแข็งให้จะอวดเด้อละแม่นละแบงสางแบงสางละข้าเมื่อไพ่ลุงไปเปลี่ยนทุ่งละเด้อละแม่ขยำตายยำตายบ่มี ไผ่โห ขอบคุณเอื้อยใหญ่ด้วยครับ คืนนี้ขอเป็นโสดนะครับคืนนี้ขอเป็นโสดหนึ่งคืนนะครับ โสดอยู่แล้วใช่ไหมครับโอ้ สุดยอดมากเลยนะครับ สุภาษิตโบราณพระเจ้ากล่าวไว้ว่าจังสี่ครับพี่น้องท่านกลได้เป็นเศรษฐี ท่าน <laughs> โอ้ยเจ้ากูฮู ท่านกลได้เป็นเศรษฐี
เป็นนางฟ้า
โอ้ย ท่านประหลาด <laughs> ท่านสังกะสีเขาบอกให้ว่าจังสัตว์ใครว่าสังกะสี ท่านก้นได้เป็นเศรษฐี ท่านสังกะสีได้เป็นแม่พระพรหมท่านนมได้เป็นแม่พระพุทธเจ้า ท่านเด้งท่านเด้าได้เป็นพระเจ้านางเมือง บาทนิหันมาเข่าสาธาสี่อย่างพี่น้อง คือกรรมสถาวิปาลสถาเสือกรรมเป็นเกณฑ์ เปรียบกับเฮ้าแย่งเวียนนี่ก็ซองหินเงา แต่สินักหรือเบาบาปนะสาโหด ท่านนักหลายเป็นโทษอันนั้นกระตัง ฟังเมืองอีกพี่น้อง สอยสอย มาสอยมาสอย
สอยสอย ลึกปึดจียลึกปึดอีบ่มีความคือจีตะผัวชาวบ้าน
โอ้ยใช่จังไหนจังสีมีความคืดบัดเทเนี่ย กองเสียคือไปเสียอยู่ไกลแต่มาเสียกันใกล้ๆพี่อย่ามาอย่ามา นี่ละแม่บุญนี่ก็สหกบาปสัมตะคอนพระองค์เพิ่นยังสอนจะสอนและแก่พวกสาวกมีสวรรค์นรกนรกตามกฎของกามเพื่อกระโพเดอละแม่นพระธรรมพระธรรมพยายามดับกิเลสสิ่งที่พาก่อเหตุคือตัวตัณหาบัดนี้หันเด้อละแม่นเข้ามาเรื่องท่านกันต่อเชิญเด้อพวกคุณแม่เชิญเด้อพวกคุณพ่อและพี่ป้าน้าอาผู้มีใจศรัทธาศรัทธาจิตใจขาวฟองขอเชิญพวกพี่น้องไปเข้าวัดว่าศาสนาเด้อละแม่นพระเจ้าพระเจ้าละเฮาอย่างไรละส่วนกันมานอละแม่นก็ทำบุญทำบุญแก่สงฆ์องค์เจ้าฟังอาคนนะเด้อหมอลำบอกลำบอกพ่อเป็นตัวอย่างตัวอย่างตัวอย่างเด้อน้อยายเออจึ๊บฮึฮึฮึเอ้า ท่านเด้งท่านเดาเด้อทางหน้าห้านเด้อท่านเด้อ <laughs> ท่านไปเลยท่านด้วยใจใสศรัทธา บ่ว่าหลายเหลือน้อยบ่มีสูงบ่มีค่อยจิตใจให้ตั้งเทียง บ่แหงขวาแหงซ้ายมีหลายหน่อยแต่ขอให้ทาน คุณแม่เอ๋ย บ่บังเบียดเพื่อนบ้านตามเกิดตามมี อย่าให้มีราคีสิ่งที่ทานไปแล้ว ขั้นแม่นผัวท่านแล้วทางเมียกะอย่าจม จักว่าผีพาต้มท่านแล้วบ่ได้บุญท่านแล้ว บ่จมน้ำเด้อ ผู้ละหลายละน้อยละหลายเด้อละแม่นละน้อยละน้อยก็ตามเดชแต่ใจขอแต่ให้ละขาวยังดีองค์พระศรีเด้อละแม่นชัยโยชัยโยผู้ของค่อยทาพระบาสังมันวาสาของเจ้าละโครุ่งเป็นหัวท่านหากันหมดอย่าข้าก็เสียใจเอาขันติเด้อละแม่นตั้งไว้ตั้งไว้ผู้ขับไล่มันหนีองค์พระศรียังคอยผู้กินท่านสากเป็นนนทางสุดท้ายสุดท้ายคนเฮาเจ้าเมอายุคนเด้อเมเด้อเมย่างหลายกะลอยเฮาท่านไปเทื่อเล็กเทื่อน้อย สวรรค์ยังคอย อยู่ภายใต้ คุณเอื้อย คุณเอื้อยคุณอ้ายครับเอื้อยครับคนเฮาเกิดมาบ่พอ100 ปีเนาะ เกิดมาผู้เดียวเนาะ ศาสตร์นี้บ่มีศาสนาบ่มีศาสตร์นี้ม่วนอย่างเดียวเนาะญาติบ่มีศาสนาซื้อกำไรให้เจ้าของ ซื้อของขวัญให้เจ้าของให้กำไรชีวิตโอ้ยบ่ฟอดซื้อแจกน้องหน้างางเครื่องพร้อม เยแมนดีหลาย ให้ไหลกลับขึ้นไปหากระเป๋าท่านลอยเท่าพันเท่าเด้อครับเด้อ งวดเสียไม้ถือเรียกได้จัก200,000ในแม่เอื่อยเฮาเนาะ บัดนี้ศักดาสีเบิงเหลี่ยมเบิงลายต้นอ้อ สีมาคอยมาแห้งสีมาเม็ดน้อยหรือสีมาเม็ดใหญ่ สีมาซ้ำไหนสมซาสมลือสมมักสมหมายพี่น้องเข้าบอหมอลำก็เจ้าภาพเจ้าภาพก็หมอลำมานี่ลงจักสองก่อนครับมักสาวเท่าให้ผู้สาวนาฮานผมชอบรุ่นนี้แหละรุ่นนี้มันอบอุ่นหัวใจนะครับแบบคุยกันแล้วมันรู้เรื่องแล้วเลยเนาะ มักสาวเท่าแล้วก็ล่ำเตยสองก่อนครับ
อันคอยสงสัยอย่างหนึ่งอันซุ่มเขาเอาไป หันล้อมรั้วไว้ทั้งเทิงนั่นเขาเอาไปห้อมหัวไว้เฮ็ดหยังก็แม่
อันคนละบัตรครับคนละบัตร
โอ้ยพี่น้อง
อันนี้ราคาหนึ่งถ้าผุนราคาหนึ่ง
ซุ่มนั่นมีผัว โอ้ยพี่น้องโน่นสังเนาะนางเป็นจุ่มปันกุมทอกสเนาะ
เพิ่นว่า